พาหุง สหัสสมภินิมมิตสาวุธันตัง ทักขีเมขลังอุทิตโครัตเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภนุเตชยมังคลา นิมาลาติเลกมภิยุญจิปสัพพลัตติงโคลัมปนาลวกมังขมทักขยะคัง คันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตยสาภนุเตชยมังคลานินาลาคิลิงกชาวลังอติมันตภูตังทาวากิจักขมัสนีวัสุธานุนันตังเมตัมมุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตยสาภนุเตชยมังคลานิอุคิตตขัดขมหิหันตุธานุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิวิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทลังอิวคัพพินิยาสินจายะทุกทวาจนังชนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมริสัตขวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันนภูตังปัญญาปัจจีปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลา นิทุนินันโทปนันจโบจคังวิปุทังมหิทธิงมุตเตนะเทระภุจเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิทุกขาหัต ทิฏฐิภุจเคนะสุทัตถะพังธัมมังวิสุทธิจุติมิติกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภนุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชัย พุทธชัย มังคละอัคทาทายโยวจโนทินาทิเนสละเตมตันตีหิตวานเนกวิวิตานิจุปัตถวานิโมขังสุขัง อธิคโมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพวัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสววิทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลัง สุปภาตังสุหูจิตตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลวันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ธูเป คะเล โพธิคะเร ตหิง ตหิง ตาธัมมะทาเรนะ ภะวันเต ปูชิตา โสตถิง กะโรเตถะวิหารมันตะเล เถราจะมัชฌานวกะจะ ภิกขโว สารามิกาปนะปติอุปาสกา คามาจะเทสานิคะมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตา ภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตา อัทวูปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัต หายะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัมธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปะนิโน พุทธสาสเนสมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานังสมิติงเนตุเมทะนิงมาตาปิตาอัจจะอัตตวะชังนิจังลักขันติ ปุตตา ปุตตะกังเอวัง ธัมเม นะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขัปปัตตาจะทุกขาภยปัตตาจะนิพพยาโลกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิ ปะนิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญ สัมปะกังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังทะนันตุ สัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภว นาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาเทวตาคายะคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัจจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุ นิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรและพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีมารดาและภรรยา ของข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เพื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยผลให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี วัตถุไหว้ เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพและพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ